ผู้สูงวัยจงเตรียมใจรับภัยห้า ทุกถ้วนหน้าความจริงนี้หนีไม่พ้น รู้เท่าทันภัยทั้งห้ามหาตน จงฝึกฝนตั้งรับภัยไว้ให้ดี จงเรียนรู้อยู่คนเดียวไม่เกี่ยวข้อง ญาติพี่น้องครอบครัวเราเขาผละหนี จงยอมรับความว่างเปล่าเท่าที่มี ชีวิตนี้ต้องพึ่งตนอดทนไป คนส่วนมากในสังคมจะก้มหน้า ทำทีท่าไม่รู้จักอาจผลักไส เราเป็นเพียงคนชรารักษาใจ อยู่ให้ได้อย่างหงอยเหงาเรามั่นคง เรื่องเจ็บป่วยจงเรียนรู้สู้ชีวิต ทำพูดคิดให้ดีงามตามประสงค์ หมั่นคิดบวกปล่อยวางทางดำรง ฝึกหัดปรงเรื่องชีวิตอนิจจา ชีวิตเราต้องติดเตียงเลี่ยงไม่พ้น อย่าจู้จี้ขี้บ่นคนเบื่อหนา พึ่งตนเองเพียงลำพังสังขารา ภาวนาเกิดดับรับความจริง เรื่องทรัพย์สินมีมากน้อยไว้คอยค้ำ พินัยกรรมอย่าเพิ่งให้ลูกชายหญิง ยกให้หมดจรันทศหมดพึ่งพิง เขาจะทิ้งเราไปไม่เหลียวแล ผู้สูงวัยรู้เท่าทันกันไว้หนอ จงสู้ต่อผ่านพ้นภัยให้แน่วแน่ ผู้สูงวัยสู้สุดใจไม่ผันแปร จิตเที่ยงแท้นำชีวาอายุยืน พลตรีนเรศจิตรักษ์ร้อยกรอง